ยินดีต้อนรับสู่ Garena Delta Force กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่นโหมดใหม่กันที่เพิ่งเข้ามาเมื่อสักพักแล้วแหละมันเข้ามาสักพักแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้เข้ามาเล่นนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเลเวลไม่ถึง ตอนนี้ก็เลเวลถึงแล้ว ก็จะมาลองเล่นกัน นี่เลย Operation Serpentine Serpentine ไม่รู้อ่านถูกเปล่านะ <laughs> โอเค ธรรมดายากสูงสุด เอาธรรมดาก่อนแล้วกัน เตรียมอาวุธอะไรผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหา โอเค แล้วเราก็หาห้องเลย ซึ่งอยู่ในโหมดนี่นะฮะ Operation นะฮะ ไม่ใช่ Warfare นะฮะ ซึ่งห้องนี้ก็มันอ๋อได้แล้ว
You broke, mate.
เพราะว่าตอนเล่นแรกๆ นี่ผมหาห้องโคตรนานเลย
I can fix you.
โอเค ตัวละครก็สติงเกอร์นะ สายหมอ โอเค รอแป๊บหนึ่ง โอเค เข้ามา แล้ว
Approaching Hamka's hideout. Gear up.
โอเค ลงเลย
This was what Operation Rattlesnake underway.
ตามเพื่อนไป
The village is unusually quiet today.
โอ้ยโอ้ย มันเลยเขตก็ไม่ได้ฮะ โอ้ย รถระเบิด
Weapons free. Seems like they're not too keen on visitors.
ยิงศัตรูฮะ
Break through fast, scour the village for Hamka.
นี่มันเป็นบอทนะ หมดนี้เป็น AI หมดเลย เหมือนแคมเปญเนื้อเรื่องนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหน <laughs> ได้ยินเสียงฝีเท้า ระวังฮะ มันมีไอ้นี่ด้วย ตัว RPG เฮ้ย ไม่โดนเลย เก็บไปหนึ่ง โอ้ย เพียบเลย <laughs> ป้อมปืนเหรอ
Watch out for snipers.
หัวแตกครับ อุ้ย กราฟิก ก็ผมไม่ได้ปรับสุดนะ
Enemy vehicle approaching at high speed.
ภาพก็อาจจะมี drop ๆหน่อย
Be careful.
ขออภัยด้วย เนื่องจากเครื่องผมมันไม่ได้เทพขนาดนั้น <laughs> โอ้ย โล่โล่ ต้องยิงขา เราต้องไปที่สะพานฮะ รักษาก่อน เพราะถ้าเราใช้สายหมอเนี่ย
Be mindful of your ammo consumption.
พวกเข็มฉีดยาหรือยาเพิ่มอะเราไม่ต้องเอามานะ อุ้ยไอ้นี่ตัวใหญ่ อะไรแจ็คกันน็อตเหรอ <laughs> ต้องยิงหัวมันให้ได้ฮะ เล่นแกตลิงอุ้ย มีเวลา7 นาที โอเคโดนหัว
This bridge is vital for transit.
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
If the bridge is blown, we'll lose our reinforcements. Disarm those bombs at once.
โล่อะโล่ ยิงขา หัวแตก เอากระสุนก่อนเติมกระสุน โอเค เฮ้ยป้อมปืนเอ้ยมีสไนด้วย ระวัง <laughs> RPG
Okay, one more to go.
<laughs> กู้ระเบิดเร็ว กู้ระเบิดกู้ระเบิด โอเคได้แล้ว
All bombs disarmed. Great job.
Boss, we can't hold them any longer. Get out of here!
Target escaping. I repeat, target escaping.
โอเคเข้าสู่EP 2นะฮะ ด่านต่อไป ด่านต่อไปก็นั่งอยู่บนรถ ต้องคอยนั่นด้วยป้องกันตัวเอง ทำให้นึกถึงฉากสุดท้ายใน Call of Duty Modern Warfare เลยเนี่ย Modern Warfare ต้นฉบับนะไม่ใช่2019เอาตามไปตามไป
Beware of hostile suicide vehicles.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเลยวะ รถระเบิดอะ โอ้ย
Another hit like that and you're done for.
ตุ้มไปซะ มีฮ อตามมา
A Havoc heli? How did that end up in Asara Guard territory? No time for hesitation.
ยิง
Only explosives can penetrate the armor.
เรียบร้อยอุ้ยอุ้ย
Find a way to take out the pilot.
ฮอมันในนั่นน่ะฮอมันไล่ยิงมา ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
Nicely done.
โอเค
Now give them a taste of defeat.
ล่วง แล้วก็มายิงไอ้นี่ต่อฮะยิงพวกรถ เรามีไอ้นี่นะ ต้องไอ้นั่นดีๆ เฮ้ยฮอนึกว่ายังไม่ล่วง ไหนมีรถตามมา นี่ <laughs> เก็บเอาไว้ก่อน เผื่อเอาไว้นั่น อ้าว มีตามมา โอ้ย เฮ้ย กระสุนหมด เฮ้ย ตรงไหนวะ ข้างหลัง ยิงคนขับ เรียบร้อย ตรงนี้อีก มาอีกคันหนึ่งอีก ตรงนั้นมีรถขวางอยู่ ยิง
Watch out, enemy checkpoint ahead.
เรียบร้อย หนึ่งคัน คันที่สอง เรียบร้อย ขับไปเลย
Hamka has fled into Zeltiva.
อุ้ยอยู่กันเต็มเลย
Avoid the checkpoint and proceed.
ยิงให้หมด ยิงให้หมด <laughs> โอเค ไม่เป็นไร มีรถมาอีกแล้ว เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกดนั่งไม่ได้เป็นควยเลยเนี่ยเกม
<laughs> มีคนพูดใหม่ด้วยฮะ
Mission critical. Hamka's entrenched in his stronghold.
อุ้ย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 
Heavy firepower support.
โอเค ถึงแล้ว
Reinforcements are coming. The big gun has reached its target location.
EP 3นะฮะ
Armor in position.
โอ เค
Follow close and break through Hamka's defenses.
ตามรถถัง ไป
The Asara Guard has turned Zeltiva into a fortress.
แล้วก็เคลียร์ศัตรู ให้รถถัง
The entire city is under their control.
ด้วย
Fire at will. I repeat, fire at will.
นั่น ไงวิ่งวิ่งวิ่ง หัวแตก เอ้ย ยิงผิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Intel indicates the Asara Guard has a large supply stash.
ขอรีโหลด ก่อนอุ้ยโอ้ย ตรงหน้าเลย
RPG incoming!
ระวังด้วย มี RPG เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย หลบหลบ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไงข้างบน ต้องสกัด RPG ไว้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเยอะเยอะ โอ้ยหลบหลบ รักษาก่อน เฮ้ยอะไรวิ่งมาโอ้ยวิ่งมา ข้างบนข้างบน RPG RPG ต้องเคลียร์รถก่อนมันขับรถมาเรียบร้อย หัวแตกครับตรงนั้นมีตัว RPG ฮะ โอ้ยแจ็คกานอต ยิงหัวยิงหัว เรียบร้อย
Be mindful of your ammo.
RPG มา เฮ้ยข้างบนอีก เฮ้ยโดนเลยโอ้ยเจ็บเลย โอ้ยเกือบแล้ว ต้องเคลียร์ก่อน มีไหม เฮ้ยยิงจากไหนเนี่ย
Hamka's gone mad. He's blowing up his own city.
อ๋อบนนี้ โอเค
We've tracked down Hamka.
ถ้าไม่เคลียร์ RPG รถมันก็จะ
He's heading for a secret base at the mountain peak.
ไม่วิ่งมานะ
You're six. Through the construction site. Go!
ไปไหนไปไหน เรียบร้อย เฮ้ยบนบนบน บนนู้นมีอีก <laughs> ตรงนี้ก็ เดินตามรถถังแบบนี้มันนึกถึงโหมดรถถังของ AVA เหมือนกันนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยข้างบนข้างบน โอเครถเลี้ยว ทะลุกำแพงไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน อยู่นู่นอยู่นู่น ตรงนี้มีไอ้ปืนไฟฮะ เรียบร้อย
Guys, take them down!
Be mindful of your ammo consumption.
มันมีโล่ โล่ก็เอาไม่อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระสุนจะหมดแล้ว เอ้าปะโถย ปืนนี้ไม่มีกระสุนสำรองเลยนะ มีเฉพาะไอ้ตัวนี้ตัวเดียว อุ้ยแจ็คกะน็อต เล่นมันทีเพื่อน โอ้ยอยู่ข้างบน โอเค รีบไปหยิบกระสุนเร็ว โอเครถรอรถเข้ามา
Hamka's secret base is ahead. Past this checkpoint. Neutralize all enemy defense units.
เฮ้ยเฮ้ยโอเคตรงนี้เราต้อง คอยคุ้มกันรถนะ ต้องระวัง RPG ด้วย เฮ้ยแหม หัวแตกครับ
Hamka's trying to destroy all the evidence. We eliminate him today or lose everything.
อุ้ยอุ้ยโผล่ตรงนี้ <laughs> มันมีโล่ โอเค RPG มา <laughs> ข้างในอีก ตรงนี้จะเกิดไหม โอ้ย กระสุนยังพอมี เฮ้ย มาข้างหลัง เฮ้ย อยู่ไหนวะ นู่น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 15 วิ8 7โอ้ยโอ้ย เฮ้ย อยู่ตรงนี้พอดีเลย เรียบร้อย เปิดทาง EP ที่ 4 ฮะ ด่านสุดท้าย
The drone picked up an anomalous heat signature. It's in the ruins. Hamka's built a secret base. He must be hiding something there.
What's got you pushing forward so hard? Both you and Havoc are hypocrites.
เราต้องสู้กับ รถถังนะฮะ
I'm that brick. Come try your luck.
รถถังคือ last boss
Hamka's hidden a tank here. Your gear won't cut through the tank's defenses.
ต้องเก็บ เราต้อง คอยเก็บ RPG มาสู้ฮะ
Snag the enemy's RPG and aim it at Hamka's tank. No room for failure this time.
โอเคตรงนั้นลูกหนึ่งแล้ว รีบๆไปเก็บก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้มันเลยเขตนะ
Regular rounds won't even scratch that tank. Snag the enemy's RPG and take it down.
เฮ้ยว่าไง <laughs> ต้องระวังศัตรูด้วยฮะ โอ้ยมันมาแล้ว เปิดก่อนหนึ่งลูกโอเคเฮ้ยเฮ้ย อยู่ตรงนี้เหมือนอยู่ใกล้จุดเกิดมันนะ มาทำไม ต้องคอยดูด้วย อุ้ยหลบหลบ ได้ยินเสียงแล้ว จะมาไหมมาจริงๆด้วย <laughs> สองเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อยู่ตรงนั้นด้วยตรงนั้นด้วยโอเค
Your arrogance is sickening.
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ วิ่งไปเก็บวิ่งไปเก็บ ใครยิงวะโอ้ยนี่ยิง เอาเพื่อนแย่งซะละ
Supply drops landed.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคกลับอยู่ที่เดิมดีกว่า
Nothing can break my resolve.
เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น ไม่ต้องแล้ว นี่มาไหม มามามา โอเครีบไปเก็บรีบไปเก็บ มาอีกหนึ่งลูก เฮ้ยมาโถเอ้ย
Supply drops landed.
โอเคได้สองลูก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Asara never surrenders.
หลบหลบหลบ
I'll ensure their return to the throne.
เฮ้ยมันเลี้ยวเข้ามาแล้ว โอเคเลือดเหลือติดเดียว ยิงไปเลยโอเค
All clear. Good job.
ชนะฮะ
You've put an end to Hamka's madness. What on earth was he hiding here?
ชนะแต่ทำไมมันขึ้นว่างานล้มเหลวก็ไม่รู้ <laughs> โอเค โอเคก็ประมาณนี้ฮะสำหรับโหมดใหม่ มันมีกิจกรรมด้วยนะฮะ กิจกรรมก็คือเดี๋ยวอันไหนวะ อันนี้ฮะ ถ้าเล่นแล้วเนี่ยมันจะได้ตั๋ว ถ้าเล่นทั้งหมดธรรมดาเนี่ยตาละ2ใบ1วันเล่นได้3ตาก็คือเป็นวันละ6ใบให้สะสม แล้วก็มาสุ่มปืนสกินนี้ฮะ มันให้สะสมกี่ใบก็ไม่รู้40กว่าใบ ก็มาสุ่มกันฮะเผื่อจะได้ ถ้าสุ่มครบตามที่จำนวนบอกก็น่าจะได้ไปเลยฮะสำหรับ M7 M7 Mystic ใช่เปล่านะ <laughs> สวยอยู่เหมือนกัน ก็ผมจะเก็บเรื่อยๆเหมือนกัน จะลองดูแล้วจะได้ว่าจะได้เปล่า ตอนนี้ผมมี14ใบแล้ว ก็ประมาณนี้ฮะ เราเห็นว่าใกล้นี้ก็จะมีอัปเดตใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเข้ามาบ้าง โอเค วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนสำหรับ Garena Delta Force นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ โอเค แล้วมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ